ที่บ้านเวียงทองนะครับ คาราวานของเราได้มาพักที่บ้านสหายเก่าของลุงอู๊ด เพื่อพักรับประทานอาหารค่ำ และทำการเติมน้ำมันรถ ซึ่งเป้าหมายของเราก็คือซำเหนือ ดูระยะทางไม่ไกล แต่เวลาขับรถ ค่อนข้างที่จะยาวนานกว่าที่คิด เพราะใกล้ค่ำ และถนนหนทางก็คือสิ่งที่กำหนดให้การขับรถของพวกเราต้องใช้เวลายาวนานออกไป รถปาเจโร่รุ่นใหญ่ของพี่อ้อม กำลังเติมพลัง เมืองเวียงทองคือ จุดพักรถ ใน เย็นวันนี้นะครับ เพราะจากการคาดเดา ซำเหนือที่เราจะไป เราจะนอนพักคืนนี้คิดว่า คาราวานของพวกเราคงจะหิว หากเราไปทานอาหารที่ซำเหนือ บรรยากาศตลาดขายของที่นี่ก็น่าสนใจนะครับในเมืองเล็กๆที่ห่างไกลแต่ดูมีเสน่ห์ไม่ใช่น้อย รถของพวกเรานะครับจอดที่ร้านอาหาร ที่พวกพี่ๆคุ้นเคย เพราะเคยปั่นจักรยานจากเชียงใหม่มาที่นี่ พี่แจง ก็คงใช้เวลากับการจัดเตรียมอุปกรณ์ เพราะต้องมีการโยกคนจากรถพี่เน่ง มาร่วมด้วยนะครับ เพราะปาเจโร่รุ่นใหญ่อีกคัน ต้องทิ้งลายเสือไว้ที่นี่ชั่วคราวนะครับ ที่ร้านต้นตะวันในเมืองเวียงทอง หากดูตามสภาพบ้านเรือนอาคารที่นี่นะครับค่อนข้างจะทันสมัยทีเดียว เป็นจุดที่น่าสนใจสำหรับนักเดินทางนะครับเพราะที่นี่ค่อนข้างจะมีร้านค้ามากมายให้บริการแสดงว่า เส้นทางผ่านตรงนี้ เป็นที่รวมของผู้เดินทาง เมืองเล็กๆนะครับโอบล้อมด้วยภูเขาและท้องทุ่ง กับถนนหนทางที่โล่ง มีรถผ่านไม่มากนัก ในร้านอาหารต้นตะวันในวันนั้นนะครับพวกเราได้พักเหนื่อยและเตรียมรับประทานอาหาร บรรยากาศที่มีแต่พวกเราในเวลานั้น แต่ร้านนี้นะครับเป็นร้านดังของเมืองเวียงทองด้วยนะครับ มาดูที่หลังบ้านนะครับ หลังห้องครัว เราแม่ครัวไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นสมาชิกของพวกเราที่วันนี้ขอเจ้าของร้านลุยกันเอง พี่ต้อม มือสับละเอียดกำลังจัดการกับเจ้าก้อนเนื้อก้อนโตสำหรับสมาชิก พี่ต้อมบอกว่า เฮ้อวันนี้จะสับให้ละเอียด พี่อ้อยก็มาในมาตรฐานพยาบาล IC ในเรื่องความสะอาด ไข่เจียวต้องฆ่าเชื้อนะครับ โดยมีสาวน้อยชาวลาวเป็นลูกมือนะครับ สาวชาวลาวนี้เธอพูดภาษาไทยหรือว่าภาษาลาวไม่ได้นะครับ เจ้าของร้านบอกว่าเป็นชาวเขาเผ่าขมุ ที่ข้ามเขามาจากอีกฟากฝั่งนะครับ มาทำงานที่นี่ ดูแม่ครัวของเรานะครับ ค่อนข้างจะคล่องแคล่วนะครับ โดยมีสาวลาวทำอาหารบางอย่างของร้านสาวลาวคนสวยนะครับ ก็เร่งฟืนใส่เตาเพื่อให้อาหาร ได้ทันความหิวของพวกเรานะครับ การทำอาหารที่นี่หากไม่รีบอย่างพวกเราคงได้บรรยากาศรสชาติแบบดั้งเดิมนะครับ ด้วยเตาฟืน ผมชอบนะ บรรยากาศแบบนี้สมาชิกส่วนหนึ่งนะครับ ก็รอที่จะรับประทานอาหาร ส่วนที่ร้านนี้นะครับกำลังก่อสร้างต่อเติมขยายออกไป มีร้านอาหารและที่พัก อีกประมาณ 2 เดือนร้านอาหารที่นี่ ก็จะเปิดให้บริการที่โตกว่าเดิมนะครับ
คือเจ้าของร้านครับ
ส่วนตรงนี้พี่เบิ้มกำลังรื้อฟื้นความหลังให้เจ้าของร้านฟังว่าจำกันได้ไหม
เริ่มจำกันได้แล้ว สรุปแล้ววันนี้เจ้าบ้านเลี้ยงฟรีใช่ไหมครับจำได้
เคยมาปั่นจักรยานและมาแวะพักที่นี่เมื่อปีก่อน ลุงอู๊ดช่วยเตือนความจำอีกคนนะครับ จนเจ้าของร้านจำเหตุการณ์ได้
เก๊กรอหน่อยเก๊กรอหน่อยเก๊กรอหน่อย
เด็กๆลูกหลานเจ้าของร้านนะครับกำลังสนุกสนานและเขินอายกับการถ่ายภาพ อยากถ่ายภาพนะครับ แต่ก็กล้าๆกลัวๆ
รออยู่คนเดียวอะ
ต้องบอกเลยว่าที่นี่แม้จะดูห่างไกลนะครับ แต่ระบบเครื่องเสียงมีมิกเซอร์ขนาดใหญ่ สามารถให้ความบันเทิงในการฟังเพลงร้องคาราโอเกะได้ไม่อายใคร ควันไฟเริ่มคละคลุ้งนะครับ พร้อมเปลวไฟเริ่มแรงขึ้น นั่นหมายความว่าอาหารค่ำใกล้จะถึงท้องพวกเราแล้วนะครับ พนักงานเสิร์ฟของเราพร้อมทำงาน พิสูจน์แล้วว่า ความสะอาดต้องมาก่อน ต้องล้างมือทุกขั้นตอน เพื่อสุขอนามัย พยาบาลควบคุมโรค การล้างมือ 7 ขั้นตอนตามหลักวิชาการ แล้วอาหารก็กระจายเต็มโต๊ะเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ แบบง่ายๆ เอาให้ท้องอิ่ม การเดินทางอีกยาวนานรออยู่ข้างหน้า ปาเจโร่รุ่นใหญ่ถูกตัดออกจากการแข่งขันในครั้งนี้ ดูสภาพของพี่ใหญ่คงรู้ดีแก่สังขารนะครับ ยอมทิ้งลายเสือไว้ที่เวียงทองอย่างปฏิเสธไม่ได้ การเดินทางได้เริ่มขึ้นในเวลาต่อมา ท้องฟ้าก็เริ่มหมดแสง หน้าปัดชี้ไปทางเหนือ แสงยามเย็นบอกอุณหภูมิของการจากลา ของดวงตะวัน แสงไฟจากหน้ารถถูกส่องนำทางผ่านมาอย่างยาวนาน จนสุดปลายแสงที่ซำเหนือ เมื่อเวลาเกือบจะ3 ทุ่ม
สองทุ่มครึ่งเราออกจาก
จอดรถ
อุดมชัยตั้งแต่
เพื่อหาอาหารว่างรับประทานก่อนเข้าที่พัก
นั่งรถมาเจอดอยกับดอย
ที่หน้าทางเข้าเมืองซำเหนือนะครับ มีสัญลักษณ์คล้ายมือพนมตั้งอยู่
มีแต่ดอยกับดอยเลย
ทักทายผู้มาเยือน อากาศที่เริ่มเย็น โชยเข้ามาทักทายเป็นความหนาวเย็นในหน้าฝนที่แทบจะคล้ายกับหน้าหนาวนะครับ
ขณะนี้เราอยู่ที่ซำเหนือ เราออกจากอุดมชัยตั้งแต่6 โมงเช้า มาถึงที่นี่เกือบ2 ทุ่มกว่ามีแต่ดอยกับดอยครับ สุดยอดของดอยไปเราจะไปกินข้าวกันละ
ซำเหนือคือเมืองสุดท้ายในลาวของคืนนี้ เราจะได้นอนพักผ่อนในคืนนี้ที่เมืองซำเหนือ สัมผัสแรกรู้สึกรักซำเหนือแบบไม่มีเงื่อนไข ด้วยความเงียบสงบ มีแสงไฟอ่อนๆสาดส่องดูแล้วอบอุ่นดี คืนนี้ทุกคนจะหลับฝันดีที่ซำเหนือ เช้าวันรุ่งขึ้นกับอากาศเย็นในเมืองที่สงบ แม้จะพักใจกลางเมืองนะครับ แต่เมื่อคืนผ่านมาทุกอย่างในเมืองเหมือนหยุดนิ่ง ไปพร้อมกับดวงอาทิตย์ที่ลับฟ้า รุ่งเช้าการเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ เนิบๆ ก็ค่อยๆเริ่มต้นขึ้น หมอกฝนจางๆกับการเริ่มต้นวันใหม่ของชาวบ้าน ริมตลาดเช้าในเมืองซำเหนือ ในม่านหมอกละอองฝนปกคลุมซำเหนือ จนในใจผมอยากหยุดคาราวานไว้ตรงนี้ แล้วสูดอากาศเย็นๆเดินเล่นสบายๆ ในซำเหนือเสียเลย การขับเคลื่อนชีวิตของผู้คนที่นี่ดูไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องหลบรถยนต์ เดินชนผู้คนในตลาด ความสุขแบบนี้หาได้ยากยิ่งในเมืองใหญ่ หรือเมืองที่บอกว่าพัฒนาแล้ว ต้องการใช้ชีวิตแบบสบายๆ หากไม่นับเวลาการเดินทางนะครับ กว่าจะมาถึงซำเหนือ อยากจะเดินทางมาอีกหลายๆครั้ง อยู่ที่นี่แบบยาวๆ เพราะว่าอากาศที่นี่ สดชื่นดี แต่เส้นทางนั้นไม่ง่าย ด้วยเหตุนี้เมืองซำเหนือ จึงบริสุทธิ์สะอาดสดใส มองดูรอบๆตัวนะครับ สดชื่นจริงๆ ตึกใหญ่ๆมีไม่กี่หลังสลับกับต้นไม้ใหญ่หลายๆต้น เมืองที่อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติต้นไม้และภูเขา ไม่มีป้ายโฆษณาหอกระจายข่าว ราวกับว่าที่นี่ไม่ต้องการสิ่งที่จะมาทำลายวิถีชีวิตที่บริสุทธิ์ของบ้านเมืองและประชาชน อาหารเช้าของพวกเรามาพร้อมกับข้อมูลจากพี่ๆว่า เรา ไม่สามารถนำรถจากไทยผ่านลาวเข้าเวียดนามได้ ด้วยเหตุผลบางประการจากเวียดนามที่ยังไม่อนุญาตให้รถพวงมาลัยขวานะครับ เข้าไปในเวียดนามในเวลานั้น นี่คือข้อมูลที่เราได้รับจาก เพื่อนชาวลาวในซำเหนือ ที่ทำการติดต่อให้เราผ่านด่านเวียดนาม เวลาสั้นๆในการตัดสินใจว่าเราจะไปต่อหรือกลับบ้าน สุดท้ายคำตอบคือ มาแล้วไปต่อ เราจึงนำรถยนต์ของพวกเราไปจอดไว้ที่บ้านของผู้นำซำเหนือที่ทำธุรกิจการค้ากับคนไทยที่คุ้นเคยกับพวกพี่ๆ จะเรียกว่าบ้านผู้ว่าการหรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับ เราจะฝากรถไว้ที่นี่เป็นที่จอดรถของบริษัทซึ่งรับรองความปลอดภัยว่า รถของพวกเราจะไม่มีใครมาแตะต้อง หลังจากนั้นนะครับพวกเราจะเช่ารถมินิบัสของชาวลาวที่พี่ๆรู้จัก เพราะรถจากลาวสามารถผ่านเข้าเวียดนามได้โดยไม่มีข้อแม้ การเริ่มต้นคาราวานรถยนต์ในบทใหม่ของพวกเรากำลังจะเริ่มที่ซำเหนือ ซำเหนือเป็นเมืองเอกของแขวงหัวพันนะครับ ตั้งอยู่กลางหุบเขาเขียวขจีอุดมสมบูรณ์ เป็นเมืองที่งดงามทางธรรมชาติ มีป่าไม้มากมาย มีตลาดในเมืองในยามเช้านะครับ เป็นตลาดใหญ่ที่สุดของเมือง โดยชาวบ้านจะออกมาทำการค้าขาย สภาพอากาศในเมืองซำเหนือเฉลี่ยประมาณ 22 องศานะครับ มีโรงแรม 3 แห่งให้บริการ เป็นโรงแรมระดับ 3 ดาวนะครับ ในยามเช้าจะเห็นเด็กๆนักเรียนเดินเท้ากันออกจากบ้านมาเป็นกลุ่มเพื่อไปเรียนหนังสือ ซำเหนือกับเชียงขวางนะครับ มีประวัติศาสตร์สองแขวงนี้มีความคล้ายคลึงกันในอดีต หัวพันเคยตกเป็นเมืองขึ้นของเวียดนาม สลับกับดำรงอยู่ในฐานะรัฐเอกราชนะครับ และถูกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของลาว ในสมัยตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส มีประชากรชนเผ่ากว่า 20 เผ่านะครับ ทั้งไทยขาว ไทยแดง ไทยเหนือ ไทยน้อย ม้งขมุ และยูนาน ซำเหนือแดนงาม หน่วยแก้วหลักเมือง สัญลักษณ์เมืองซำเหนือนะครับ โดยมีฐานปูนก่อเป็นเสาแล้วมีทำแฉกแยก4แฉกนะครับ ด้านบนมีลูกแก้วส่องแสงระยิบระยับ เป็นหลักเมืองใกล้ๆกันนะครับ จะเป็นสถานที่ทำการของหน่วยงานราชการ การเดินทางในรูปแบบใหม่เริ่มต้นนะครับที่ซำเหนือด้วยรถมินิบัสจากลาว พร้อมการเดินทางในเช้าวันนี้ รถบัสค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากซำเหนือไปพร้อมกับสมาชิกในทีมรถคาราวานนะครับ มารวมตัวเป็นหนึ่งเดียว ตามความตั้งใจออกจากบ้านแล้วต้องไปต่อให้สุด รถวิ่งประมาณ 70 กิโลเมตรนะครับ จากซำเหนือมาถึงด่านน้ำโสย ด่านค่อนข้างจะเป็นด่านที่ออกจะลำบากในการหาอาหารนะครับ ไม่มีที่พักหากใครเดินทางมาถึงเวลาค่ำ รถโดยสารจะกลับลาวหรือข้ามไปเวียดนามนั้นคงไม่สะดวก เพราะไม่มีรถที่วิ่งให้บริการ โดยมากที่เห็นนะครับจะเป็นรถบรรทุกสินค้า ส่วนอากาศตรงนี้นะครับ ตอนกลางวันค่อนข้างที่จะแดดแรงนะครับ ต่างจากในตัวเมืองซำเหนือ การข้ามด่านเราต้องลงจากรถแล้วเดินไปที่ด่านนะครับ ระยะทางประมาณ 1 กิโล เพื่อสแตมป์พาสปอร์ต บรรยากาศเงียบๆไม่คึกคัก วันนี้มีกลุ่มพวกเรานะครับที่มาในสภาพหมดแรงจากการนั่งรถผ่านถนนที่คดโค้งมาตลอดทาง มองดูรอบๆด่านนะครับ ไม่มีบ้านเรือน ด่านถูกปิดล้อมไปด้วยภูเขาและป่าไม้ รถบรรทุกสินค้า รอเวลาผ่านด่านเข้าออกลาวเวียดนาม สภาพนักเดินทางของพวกเรานะครับ ที่ต้องพึ่งยาดมยาลมก่อนจะข้ามด่าน ผ่านไปเกือบ 2 ชั่วโมงกว่านะครับ เราจึงผ่านด่านได้ เพราะเรามาถึงเวลาพักเที่ยงของด่าน รอจนบ่าย 2เราจึงข้ามด่านลาวนะครับ แล้วก็เดินเท้าอีกประมาณ 1 กิโลเมตร ก็จะต้องไปผ่านด่านเวียดนามนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตลาวกายคือด่านนาแมวนะครับแล้วรถบัสของเราก็จะไปจอดรอพวกเราที่ด่านเวียดนาม ซึ่งก็ต้องบอกว่า 2 ด่านนี้ไม่ต่างกัน เป็นด่านที่ค่อนข้างที่จะลำบากในเรื่องอาหาร ไม่มีที่จำหน่ายและไม่มีที่พักของผู้เดินทางนะครับ
เย็นนะ
วันนี้มีความสุขเว้ย
ยู
ผ่านด่านเสร็จเดินทางนะครับ ตามภาษาชีวิตที่ไม่ยึดติด การเดินทางจากนี้ไปก็คือเราอยู่ในประเทศเวียดนามนะครับ จังหวัดลาวกาย ที่เป็นเป้าหมายของเราก็คือซาปา โก้คนขับรถชาวลาวนะครับ พาพวกเราออกเดินทาง ซึ่งโก้ก็บอกว่าเป็นครั้งแรกที่ขับรถมาเวียดนาม เรื่องเส้นทางนั้นก็แล้วแต่พวกเราจะกำหนดให้โก้ โก้มีหน้าที่ขับอย่างเดียว รถผ่านไปตามถนนเลาะไปตามหมู่บ้านที่มีลักษณะไม่แตกต่างจากคนไทยและลาวนะครับ ที่นี่เป็นหมู่บ้านของคนเผ่าไทยในเวียดนาม เป็นที่น่าสนใจในเรื่องของภาษาการพูดแม้แต่บ้านเรือนนะครับ ก็คล้ายๆกับคนไตในลาว ในไทยหรือในเขตเชียงตุงของเมียนมานะครับ บรรยากาศเหมือนเราอยู่ในเขตภาคเหนือของไทยนะครับ ยังไม่มีกลิ่นอายแบบเวียดนามมากนัก การเดินทางในการเริ่มต้นดูจะราบรื่นไปได้สวย ชมวิวชมหมู่บ้านไปได้อย่างสบายใจ รถวิ่งตามไหล่เขาและท้องทุ่ง โดยที่เราไม่รู้ว่าข้างหน้าที่รอเราอยู่นั้นคือปัญหาใหญ่ดักรอเราอยู่ จากการเดินทางตามแผนที่เดิมๆที่พี่ๆเคยมานะครับ มันเหมือนเป็นการเลือกเส้นทางที่ทำให้เราต้องพบเจอกับโลกอีกโลกหนึ่งของการเดินทาง รถอ้อมไปตามภูเขาที่ดูแปลกตาไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีรถยนต์ของคนแถบนี้วิ่งผ่าน สุดท้ายความจริงปรากฏ เบื้องหน้าคือถนนที่ปิด ไม่ใช่ถนนอีกต่อไป กลายเป็นเส้นทางที่รถบรรทุกดินนะครับวิ่งผ่าน รถมินิบัสอย่างพวกเรายากที่จะขับผ่านไปได้ จะกลับก็กลับลำบาก โดยที่พวกเรายังคงดื้อดึง จะไปบนเส้นทางเส้นนี้ต่อไป คิดว่าคงเป็นแค่ช่วงสั้นๆเท่านั้น กับถนนที่อาจจะเกิดขึ้นกับการเดินทางในแถบชนบท แต่ความจริง คือถนนสายนี้เวียดนามได้ยกเลิกการเดินทางผ่านเข้าออกนานแล้วนะครับ แต่พวกเราไม่ทราบ และไม่มีการสัญจรจากคนพื้นที่ มีเพียงรถบรรทุกดินนะครับ ขนาดใหญ่วิ่งทับไปทับมาจนถนนเละเทะไปหมด จากการปิดพื้นที่เส้นทางเดิมเพื่อทำการสร้างเขื่อนในเวียดนาม ความลำบากตกอยู่ที่โก้คนขับรถที่ต้องคอยฟังคำสั่งจากผู้นำทาง รถกว่าจะผ่านจุดนี้ไปได้เราใช้เวลาเกือบ3
ลงมาลุยทำถนนกันเองเลยนะครับ
ชั่วโมง เวลาผ่านไปอย่างช้าๆ ที่ต้องคอยถมถนนเพื่อให้รถผ่านไปให้ได้
มันดี
บางช่วง
เป็นปลาหมึก
ต้องเดินไปรอรถและเข็นรถ นี่คือสภาพพื้นที่ที่พวกเราเลือกจะเดินทาง
อีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งเอาเดินไปก่อน
ติดตามการเดินทางตอนต่อไปของพวกเรา จะเจออะไรบ้างในเวียดนามในตอนต่อไปนะครับ กับบันทึกการเดินทางแบกกล้องท่องฝันทริปคาราวานรถยนต์